มากันที่กิจกรรมในหน้าหนาวนี้นะครับของทางกระทรวงวัฒนธรรมกันครับ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมหนาวนี้ปั่นเลยก๋อท่องเที่ยววิถีธรรมวิถีไทยเลยโดยใช้จักรยานเป็นยานพาหนะในการท่องเที่ยวตามเส้นทางบุญภายใต้การมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนครับ นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดกิจกรรมหนาวนี้ปั่นเลยก๋อท่องเที่ยววิถีธรรมวิถีไทยเลยบริเวณลานวัฒนธรรมวัดท่าแขกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเพื่อขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามเส้นทางสายวัฒนธรรมของอำเภอเชียงคานนำวิถีไทยวิถีธรรมสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับ3สถาบันหลักคือบ้านวัดโรงเรียนหรือบวรซึ่งเป็นการน้อมนำเอาแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการเพิ่มบทบาทของวัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งทางด้านศีลธรรมคุณธรรมวิถีวัฒนธรรมและเรื่องราวทางด้านประวัติศาสตร์ต่างๆเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมมีความเอื้ออาทรและความสมานฉันท์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนให้มีความยั่งยืนผ่านกิจกรรมเพื่อสุขภาพอย่างการปั่นจักรยานโดยเฉพาะการนำวิถีชุมชนมาสร้างเป็นมูลค่ารายได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นเสริมความรักความผูกพันและความสามัคคีให้ชุมชนด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวเพิ่มเติมว่าการสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนจำเป็นจะต้องใช้หลักบวรหรือบ้านวัดและโรงเรียนซึ่ง3สถาบันนี้ในอดีตเคยเป็นสถานที่ในการเพาะบ่มนิสัยและชีวิตมาแต่อดีตซึ่งใช้วัดและโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้คู่คุณธรรม
โครงการนะครับของรัฐบาลก็คือโครงการที่1ก็คือ การขี่จักรยานนะครับโครงการที่2นี่ก็จะเป็นเรื่องของการส่งความสุขปีใหม่โครงการที่3นี่ก็จะเป็นเรื่องของ การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะครับก็จะเป็น3ส่วนที่มาผนึกกำลังแล้วก็จัดในวันนี้นะครับ ในเรื่องของบวรซึ่งเป็นแนวนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ ท่านได้ให้นโยบายในเรื่องนี้ก็คือการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนโดยยึดหลักของ3สถาบันก็คือบ้านวัดและก็โรงเรียนซึ่งในอดีตก็ต้องเรียน ว่า ชุมชนไทยในอดีตนั้นก็จะมีวัดเป็นศูนย์กลางแล้วก็มี โรงเรียนซึ่งเป็นสถานศึกษาของเด็กและเยาวชนนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณวัดนะครับแล้วก็บ้านซึ่งจะมีความผูกพันกันทั้ง3สถาบันนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยก็ได้ลดน้อยลงไปความเชื่อมโยงและความเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่เป็นวัดเนี่ยก็เลือนหายไปตามลำดับ ขณะนี้หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมนี่ก็จะใช้นโยบายของรัฐบาล ดำเนินการโครงการต่างๆนะครับ หลายๆวัดก็อยากจะบอกว่าหลายๆวัดนี่ ก็ได้กลับมาเป็นศูนย์กลางของชุมชนแล้วก็ได้สร้างบทบาทของวัดเนี่ยมากยิ่งขึ้นหลายวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์ในวัดมีศูนย์การเรียนรู้ในวัดนะครับแล้วก็ สามารถเป็นที่พึ่งของคนในชุมชนเนี่ยได้เพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมก็จะสนับสนุนในเรื่องของการสร้างวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่ มีคุณธรรมจริยธรรมเด็ก นี่ก็ใฝ่เรียนรู้นะครับแล้วก็สังคมก็เป็นสังคมแห่งการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับสำหรับวันนี้ชุมชนที่ เชียงคานเนี่ยนะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับได้จัดขบวนขี่จักรยานซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีได้มอบให้หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลได้ดำเนินการซึ่งจะเน้นในเรื่องของการ ลดการใช้พลังงานการประหยัดพลังงานการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็เป็นการช่วยออกกำลังกายทำให้สุขภาพของคนในชุมชนเนี่ยแข็งแรงด้วยครับ ก็เนื่องจากว่าเชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเมืองที่สงบแล้วก็เป็นเมืองที่ต้องบอกว่าก็เป็นเมืองหน้าด่านเมืองหนึ่งที่จะเชื่อมไปสู่ประเทศลาวนะครับแล้วก็ เป็นเมืองที่มี ธรรมชาติทัศนียภาพที่งดงามมีวัฒนธรรมของชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็ถนนหนทางที่นี่ก็เป็นถนนหนทางที่ก็ต้องบอกว่า ไม่มีรถพลุกพล่านเอื้ออำนวยในการที่จะให้ประชาชนเนี่ยกลับมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ ก็อย่างที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้ว ก็คิดว่าทางกระทรวงนี่ก็คงไม่ได้หวังว่าการ รณรงค์ขี่จักรยานในวันนี้ก็จะเป็นแบบแฟชั่นก็อยากจะให้มีการใช้จักรยานเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชนนี้อย่างแท้จริงแล้วก็ในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วก็ได้หวนกลับมารณรงค์ในเรื่องของการใช้จักรยานเช่นเดียวกัน
เส้นทางปั่นนี่ทางวัดต่างๆที่